สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มกระบะ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ เป็นรถสมัยเมื่อคุณปู่คุณย่ายังเด็ก และในยุคนั้นมาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนมาถึงณปัจจุบันอยู่ในราคาหลักหมื่น ในคอนเซปต์ที่ว่ารถซื้อแกงไม่ต้องแรงก็ได้ แต่ขับแล้วรู้สึกดี
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Mazda Familia Supercab หนึ่งจุดสาม ลิตร ขอขอบคุณจ่าเขียวคาแคร์ที่เอารถคันนี้มาให้ลุงทดลองขับและรีวิว จ่าเขียวคาแคร์ตั้งอยู่แถววัดนาวงปทุมธานีนะครับ ใครอยู่ใกล้เคียงสามารถมาใช้บริการได้ Familia เป็นรถในกลุ่ม Compact Car หรือว่า C Segment ของทางค่าย Mazda ที่ผลิตและจำหน่ายในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ จนถึง สองพัน นะครับ หรือหลายๆ คนรู้จักกันในชื่อ Mazda สามสองสาม หรือว่า Protege มีจำหน่ายในค่าย Ford ด้วย เราเรียกว่ารุ่นเลเซอร์ และคำว่า Familia มาจากภาษาลาติน แปลว่าครอบครัว เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม สิ้นสุดในปี สองพันสาม มีทั้งหมด แปด เจนครับ เจนที่หนึ่ง เอส เอ ในปี หนึ่งเก้าหกสาม เจนที่สอง เอฟ เอ สอง สาม ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เจนที่สาม เอฟ เอ สี่ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เจนที่สี่ บี ดี ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เจนที่ห้า บี เอฟ ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เจนที่หก บี จี ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เจนที่เจ็ด บี เอ บี เอช ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ และเจนที่แปด บี เจ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในตระกูล Familia หลายคนเข้าใจว่ามีเฉพาะโฉมแบบคูเป้ ซีดาน แวน สเตชันวากอน เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีในแบบปิกอัพและ truck หรือว่ารถบรรทุกด้วยครับสำหรับบ้านเราเริ่มมีเข้ามาจำหน่ายตั้งแต่เปิดตัวแรกๆในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วครับ หลังจากนั้นพอได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มประกอบในบ้านเราโดย Mazda สุโกศล และยุติการประกอบไปในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Mazda Familia Super Cab หนึ่งจุดสาม ลิตร เจนที่สอง รหัส เอฟ เอ ทู โฉมนี้เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นสุดในปี หนึ่งพ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่ในบ้านเรานะครับ เริ่มประกอบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และคันนี้จดทะเบียนในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ โฉมเปิดตัวจะมี สอง แบบครับ Standard Cab กับกระบะช่วงยาว ห้า ขอ โฉม สอง เป็นแบบกระบะช่วงสั้น สี่ ขอ และแบบมี cab แต่ใช้นั่งจริงไม่ได้นะครับ เพราะมีขนาดเล็กมาก และโฉมที่ สาม เราเรียกว่า Maxi Cab ซึ่งตัว cab ด้านหลังสามารถนั่งได้แล้ว จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังคาด้านบนครับ มันจะสูงโหนกขึ้นมา เลยมีชื่อเล่นย่อๆว่าโป้งเหน่ง แตงโม หรือว่าหัวโหนกครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงจะเปิดไปด้านหน้านะครับ ตามสไตล์ของรถในยุคนั้น เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางตรง ขับ สอง ขับหลัง ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร รหัส ที ซี สี่ สูบเรียง Overhead Valve คาร์บูเรเตอร์ หกสิบเก้า แรงม้า แรงบิด เก้าสิบเอ็ด นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบธรรมดา สี่ สปีด และบางรุ่นมี ห้า สปีดด้วยครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยประมาณ สิบสอง วินาที top speed หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว สี่จุดหนึ่ง เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ wishbone ด้านหลังเป็น leaf spring หรือว่าเป็นแหนบ ระบบเบรกเป็น drum ทั้งหมดครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งเจ็ดห้า หกสิบ สิบสาม ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงาน ใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งเจ็ดห้า จนถึง หนึ่งแปดห้า ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบสาม ยังถือว่าอยู่ในสเปคครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ ศูนย์จุดเก้า ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่แปด ยาว สามจุดแปดสี่ สูง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดสามสี่ เมตร และจะมีกระบะช่วงยาวที่เราเรียกว่า ห้า ขอ จะยาวกว่า body ตัวนี้นิดนึงครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ โครงสร้างเป็นแบบ Body on Frame Body Style Pickup แพลตฟอร์ม เอฟ เอ สอง แพลตฟอร์มครับ สำหรับ Body Style จะมีอยู่ ห้า แบบ ซีดาน คูเป้ สเตชันวากอน แวน และ truck ครับ ถังน้ำมัน มีขนาด สี่สิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมันได้ตั้งแต่ แปดสิบเก้า จนถึง เก้าสิบห้า ครับ แต่เท่าที่ลองใช้ อี ยี่สิบ ใช้งานได้อยู่ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ สาม ดอก กระจกรถที่เคยเจอก็คือมาจากสยาม วี เอ็ม ซี กับ ที เอส จี ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุของเดิมจะเป็นพลาสติกหุ้มครับ ล็อกประตูที่เปิดประตู และที่เปิดกระจกครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้สองทิศทาง แบบเราไปพร้อมกันครับ เดินหน้าถอยหลัง เห็นไหมครับว่าเบาะด้านข้างคนขับจะขยับไปด้วย แต่พนักพิงปรับไม่ได้นะครับ รถในยุคนั้นแค่ทำให้ใช้งานได้ ที่พักเท้าไม่มีครับ เป็นเกียร์ธรรมดา คลัตช์นะครับ feeling คล้ายกับคลัตช์รถเก๋ง ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ที่เปิดไฟหน้า ช่องแอร์ในยุคนั้นแรกๆเนี่ยแอร์คือ option นะครับ หลังจากนั้นถึงเริ่มมีติดตั้งเข้ามาในตัวรถ พวงมาลัยของเดิมจะเป็นแบบสองก้านนะครับ วงกำลังดี แต่ขนาดมันจับเล็กกว่ามือลุงไปนิดนึง แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับสูงต่ำไม่ได้ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยว และที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือ ที่ปัดน้ำฝนปรับได้สองระดับครับ วิธีการใช้งาน หนึ่ง สอง ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวก็ซ้าย ขวา ตามนี้ครับ ช่องเก็บของกระจุกกระจิก วัสดุเป็นพลาสติกครับ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อก แบ่งออกเป็นสองหน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา น้ำมัน อุณหภูมิ แบตเตอรี่ ขวามือเป็นไมล์ความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่มีวัดรอบมาให้ครับ แดชบอร์ดเน้นใช้งานล้วนๆ ไม่มีอะไรหวือหวาครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด รถในยุคนั้นนะครับ เอ บี เอส ไม่มี Airbag ไม่มา เข็มขัดนิรภัยยังไม่มีนะครับ มีกฎหมายตามหลังมาสำหรับค่าภาษีรายปีตอนนี้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทครับ ตามสไตล์ของรถในยุคนั้นนะครับ ด้านบนคอนโซลจะสามารถวางของได้ วิทยุติดรถยนต์จากโรงงานเป็นแบบเทปกับวิทยุนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นยี่ห้อโลสตาร์ช่องแอร์วางคู่กันสองช่อง แต่สมัยก่อนไม่ใช่เป็นช่องแอร์นะครับ แต่เป็นช่องเปิดปิดอากาศภายในภายนอก ระบบปรับอากาศมาที่หลังเป็น option ครับ ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับ ชุดควบคุมแอร์อยู่ตรงบริเวณนี้ครับ เราจะติดตรงไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบ เบรกมือ ล็อก ปลดล็อก อยู่ตรงคอนโซลด้านหน้าครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ตำแหน่งเกียร์ดี สูงกำลังพอเหมาะ การใช้งานโดยทั่วไปถือว่าดีครับ เก๊เก็บของด้านหน้า มีขนาดใหญ่อยู่พอสมควร เก็บเอกสารเกี่ยวกับตัวรถได้หมด วัสดุด้านในของเดิมเป็นพลาสติกครับ และที่ฝามีที่วางแก้วกาแฟมาให้สองช่อง กระจกมองหลังเป็นแบบปรับด้วยมือครับ ความกว้างกำลังดี ความยาวสั้นกว่าตัวรถไปนิดนึงครับ ไม่มีไฟส่องแผนที่มาให้ มีแต่ไฟห้องโดยสารครับ อันนี้สงสัยหลอดขาดอยู่ ม่านบังแดด วัสดุไม่ค่อยดีนัก ด้านในเป็นกระดาษอัดหุ้มด้วยฟองน้ำและหุ้มด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่งครับ แต่ขนาดเหมาะสมกับตัวรถ วัสดุบุหลังคา ไม่มีนะครับ เบาะโดยรวมแค่พอนั่งได้ครับ วัสดุของเดิมจะเป็นหนังหรือว่าเป็นพลาสติกหุ้มครับ ตัวเบาะใหญ่กว้างแบรองต้นขาได้ดีในระดับหนึ่ง พนักพิงอยู่ในองศาที่ใช้งานได้ครับ หัวหมอนสามารถใช้งานได้ครับ เฮดรูมมีอยู่หนึ่งกำปั้นครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็น soft touch ขนาดแค่พอใช้งานได้ ระยะกับพวงมาลัยดีครับ เนื่องจากว่าไม่มีคอนโซลกลางให้เกะกะนะครับ เลยทำให้เราสามารถ walk through ไปที่เบาะด้านข้างคนขับได้ แต่คร่อมเกียร์หน่อยนะ เบาะด้านข้างคนขับเป็นชิ้นเดียวกับเบาะคนขับนะครับ ฉะนั้นการปรับระยะเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเบาะคนขับเป็นหลัก ระดับสายตาลุงนะครับ อยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกเกือบขอบด้านบนน่ะ เลกรูมมีอยู่สองกำปั้น ถ้ามีขนาดนี้สามารถนั่งไขว่ห้างในรถได้ครับ พื้นที่วางเท้าเหยียดขาได้ไม่สุดนะครับ เพราะว่าติดตู้แอร์ติดพัดลมแอร์ต้องขยับสักประมาณสี่นิ้วถึงเหยียดได้สุดสำหรับขาซ้ายติดซุ้มล้อ ขยับประมาณหกนิ้วถึงที่เหยียดได้สุดเช่นเดียวกัน เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วมีระยะห่างจากคอนโซลสองกำปั้นครับ กระจกแคปด้านหลังเป็นแบบหูช้างครับ ซุปเปอร์แคปด้านหลังเอาไว้เก็บของกระจุกกระจิกและปรับระยะเบาะครับ วิธีการเปิดฝาท้ายอยู่ที่มือบิดทั้งสองด้านครับ กดลงและดึงออกครับ พื้นที่กระบะจะมีอยู่ราวๆเจ็ดร้อยลิตร มันสามารถบรรทุกของได้เยอะครับ แต่ไม่เหมาะกับการบรรทุกหนัก พื้นที่ขนาดนี้ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในครัวเรือน ยางอะไหล่จะอยู่ที่ใต้ท้องรถเป็นแบบกระทะครับ ข้อดี หนึ่ง เครื่องยนต์ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ถ้าได้ช่างที่ไว้ใจจบครับ สอง ค่าบำรุงรักษาต่ำ อะไหล่มือสองยังหาได้ ราคาไม่แพง สาม อัตราการสิ้นเปลืองไม่แพ้รถอีโคคาร์ในยุค สองพันสิบ สี่ มีความอเนกประสงค์ขนของได้ในระดับหนึ่ง มิติตัวรถดีคล่องตัวในเมืองครับ ห้า ราคามือสองตอนนี้ยังพอคบหาได้ ข้อเสีย หนึ่ง ตำแหน่งการนั่งเป็นดีไซน์ยุคเก่า คนตัวใหญ่ติดต้นขาเข้าออกลำบาก สอง ไม่มีวัดรอบเครื่องมาให้ เกจความร้อนไม่ต้องพูดถึง สาม การเก็บเสียงไม่ดี วัสดุซับเสียงไม่มี แค่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ลั่นไปทั้งคันแล้วครับ สี่ ออปชั่น สิ่งอำนวยความสะดวกแทบไม่มี เพราะว่ารถยุคนั้นเน้นแค่ให้วิ่งได้ครับ ห้า สภาพสวยพอมีแต่ราคาไม่ถูก อาการประจำรุ่น หนึ่ง ระบบความร้อนตามประสารถเก่า แนะนำให้เคลียร์ทั้งระบบถ้าจะเก็บยาวๆ สอง ระบบไฟฟ้ารวน เนื่องจากว่าสายไฟเก่ากรอบแตก เดินใหม่ทั้งระบบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ สาม ระบบปรับอากาศ เนื่องจากว่าในยุคนั้นยังเป็นออปชั่นครับ เพราะฉะนั้นมีหลากหลายมาก ถ้าจะทำให้จบต้องทำใหม่วางทั้งระบบครับ สี่ ตัวถังผุมักจะเจอที่ชายประตูและซุ้มล้อ ห้า กระจกประตูตกรางง่ายและบ่อยครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบสามถึงสิบหก กิโลลิตร นอกเมือง สิบแปดถึงยี่สิบสอง กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ และการจูนของช่างด้วยครับ คู่เปรียบในลักษณะใกล้เคียงกันก็คือ Nissan เอ็น วี และมันสามารถบรรทุกของหนักได้สูงสุดแค่ ห้าร้อย กิโลกรัม หรือว่าครึ่งตันเท่านั้น ราคามือหนึ่งในยุคนั้นเนี่ยลุงจำไม่ได้จริงๆครับ แต่เชื่อว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาท ราคามือสองณปัจจุบันถูกสุดที่เคยเห็น สามหมื่นห้าพัน สูงสุดตอนนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่เนี้ยบแล้วก็กริบมากครับ กับ Mazda Familia ในปัจจุบันเป็นได้ทั้งรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน และเป็นรถสะสมครับ ตามต่างจังหวัดคุณยังสามารถเห็นรถประเภทนี้ใช้งานอยู่ และสำหรับลุงนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย อะไหล่ไม่แพง และเป็นรถที่มีความหลังก็คือลุงเคยขึ้นดอยสุเทพครั้งแรก ด้วยรถรุ่นนี้เนี่ยแหละ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณที่ไม่ควรจะเกิน หนึ่งแสน บาท สามารถหารถประเภทนี้มาใช้งานได้ ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Mazda Familia นานๆกลับมาขับทีเนี่ยก็ต้องปรับตัวเหมือนกันครับ อย่างแรกก็คือห้องโดยสารมันเข้าออกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นัก อย่างที่สองครับก็คือกระจกมองข้าง มันอยู่ด้านหน้า คนสมัยนี้อาจจะคุ้นเคยกับการที่กระจกนะครับอยู่ตรงประตู เพราะฉะนั้นเวลาเรามองอะครับ มันจะเหวอเหวอหรือเออนิดนึง นอกเหนือจากนั้นก็ใช้งานได้ดีครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะ พวงมาลัยเป็น power รถเคลื่อนตัวแล้วนะครับ ขับออกก็ปกติใช้งานได้สบายครับ งบแค่นี้อย่าเอาอะไรเยอะครับ